เอาพี่น้องบ่วงหายครับตรงนี้
หายแซ่บ
ผมยังเอานี่ไงดิ้นอยู่นี่เห็นบ่เอาอยู่นี่พี่น้องอู้ตัวอู้ตัวงามเลยครับนี่เลยอ่ะสุดยอดครับพี่น้องคลิปนี้สุดๆเลยครับครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมพาพี่น้องมากู้บ่วงครับหลังจากเมื่อคืนก็มายามไปก็ได้ยี่สิบสองตัวนะครับมารอบเช้าจะเป็นยังไงไปลุ้นกันครับพี่น้องสิหมานอีกบ่
สอง
<laughs> สิได้แต้มจักแต้มสิมีแต้มบ่ไปครับลุยพี่น้องกู้บ่วงยามมื้อเช้าครับเป็นไงโอ้ชนไหมลุ้นกันครับพี่น้องรอบเช้าโอ้หลังนี้บ่เอาเลยครับเมื่อคืนถือไว้เลยครับหลังนี้เป็นจังใดใส่ละบ่วงก็บ่เห็นไม่ใส่หม้องใดโอ้บ่โดนกลับเหล็กตัวนี้ผมว่ามันผมใส่บ่วงไว้อู้หลังนี้บ่ลั่นครับเมื่อคืนนี่หล่อซับกลับปีนเลยครับเมื่อคืนบ่กลับมาเลยครับหนูตัวนี้เอาพี่น้องบ่วงหายครับตรงนี้
หายแซ่บแล้วก็ไปทางไหน
ใส่ไว้ตรงนี้นะครับนี่เมื่อคืนมันมาชนอยู่แตงบ่วงอยู่นี่อู้ดูอะรอยกัดมึงว่าครับมันกัดหญ้าหาหามันก็เป็นแปลนนะทางนี้หาดูโอ้ไปหาลากไปทางไหนวะอืมคือว่าเกี่ยวกันเห็นไหมนั่นนี่เหลี่ยมๆนี่เอ้านี่ไงดิ้นอยู่นี่เห็นบ่เอ้าอยู่นี่พี่น้องอู้ตัวอู้ตัวงามเลยครับป้อนคือลากมาไกลลากมาหลังนี่
จอง
เอ้าเมื่อกี้คือเก็บหลังนี่คือบ่เห็นมัน <laughs> นี่ครับเมื่อกี้หลังนึงอยู่นี่บ่เห็นเฉย โอ้โหแต้มแรกยามมื้อเช้าครับผมสวยงามครับพี่น้อง พาลากมาบอกไก่เลยวะมันลากมาแบบไหนวะ
เนี่ยเราลากมาอยู่ไกลๆนี่แหละ
เออเก็บอยู่หลังนี่มันหันคือบ่เห็นดินนี่ เอาละครับ แต้มสวยงามเลยครับรอบเช้า สุดยอดครับผมแต้มงามงาม โอ้ขนแดงเลยพี่น้อง โอ้ถ้าว่าถอนนี่มันไม่แน่อาจขาดนั่นนี่ ขาดเร็ว บ่วงขาดเลย หนึ่งสอง
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
แค่นี้บ่
อุ้ยมันงับมือนาย
เข้าไหม
ดีไม่โดน
เข้าไหม
ไม่โดนไม่โดน ไม่แค่ตกใจเฉย
โอ้ข้าวโพดยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง กลับ ท่านนั่นก็คือเก่าครับผม ขึ้นติดตัวใหญ่อยู่นี่แหละครับ หนู รอบเช้าบ่เอาเลย เป็นไดล่ะพี่น้องเอาจนได้หลังนี่ นี่ครับ โอ้เป็นหนูน้อยนี่ เมื่อคืนที่ผมว่านที่ใส่ไว้นี่สองหลังหมองนี้ครับที่ว่าเป็นทางขาม เมื่อคืนนี่ชนรอบไหนก็ชนนะมารอบใดก็ต่ำ รอบเช้าเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เป็นหนูน้อยนะครับ ครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง รอบเช้า
เพราะว่าติดคอแหละ แล้วก็ตายโอเลี้ยง เดี๋ยวมึงไอตัวนั้นมันจะพุ่งออก
อ่ะสองแต้มครับผมรอบเช้า คงยุงคงยุงอยู่พี่น้องเอาแล้วครับ แต้มที่สามเฮาอุ้ยเกาะ โอ้พี่น้องพี่น้อง ดำขมุมอยู่พุ่น แล้วนั่นเก็บหมดหรอ
กินหมดแล้วพี่ อีกสองตัวนะครับ ตามหาอีกสักสองตัว ถ้าเกินมาก็ดี
เป็นไงแถวนี้
คุณมันทุกๆหลัง
เสร็จละ โอ้เงียบปิดพี่น้อง
โดนไหมพี่
ไม่เงียบ ไม่ร้อยมี
ป่ายามันเดินช้าหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันเดินนะมันไม่ได้วิ่งอะถ้ามันวิ่งไงได้แต่
เนี่ยรอยตีนเต็มเลยนี่
แค่ขบวนหรือเปล่า
หุ่นหลังหนึ่ง เงียบมิด โอ้ มุนเลยครับหลังนี่ไหนไหนบ่วง
อืม
หึ
นั่นน่ะ ไปข้างๆอีก
โอ้โหหลังนี่พี่น้องขาด โอ้โห เสียดายเลยว่ะ บ่วง เอ้าขาดจริงๆ โอ้ใส่ไปตรงนี้ครับ เสียดายดิ เรียบร้อยอีกหนึ่งหลัง ขาดครับ บ่วงหาย เอาอยู่จ่อกันก็หลังขาดนี่แหละพี่น้องหลังบ่วง หายเมื่อคืนติดหลังนี่แหละครับสองหลัง สามหลังก็มองนั่น
นี่เบบี้หายไปเลย
หลังนี้เห็นไหม
เห็น
ดูหลังนั้นหาย
ใช่
ตรงไหนครับอะไรไปปักไว้ตรงนั้น
อู้ ขาด
ขาดอีกแล้ว
รุดบ่วงหายไปเลย
โอ้โห ขาดอีกแล้วครับพี่น้องแม่
บ่วงลวดหายไปเลยพี่
อืม
เนี่ยผมดักสองแล้วหน่อยเพราะว่าบ่วงมันเสีย
สองหลังเลยพี่น้องเออขาดอยู่น้ำกันไหน นี่ครับเกี่ยวอยู่ในมุนมัดครับ โอ้โห
อู้
ฮะ
นี่ติดตัวใหญ่ด้วย
เอ้าข้างหน้าติดตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ไอ้ มีบ่วงคาไหม
ต้องดูครับ
เอาละครับเอาละครับ ตัวใหญ่ติด
ตัวใหญ่ไหมพี่
พอประมาณ
ตัวนี้ก็คือแล้ว
สุดยอดครับพี่น้องตัวยังงามเลยครับท่านนี่สามตัวเลี้ยงกันเลยตัวนี้
เอ๊ะ
ถ้าว่าขาดนี่ เสียดายเสียดายหนูเยอะเถอะวะ
เยอะจริงตรงเนี้ย
เล็บ
ว่าคนละตัวเลยนี่ไม่ไม่รวนเลย
รถตัว
มันจะวิ่งมาช่วยกันอะ
อืม สุดยอดครับหมาน ตะวันเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องเริ่มจะสายละ จะได้อันมึงมันขาดเด้ ขึ้นขึ้นมายามอีกรอบก็สิได้อยู่ รุ่นหลังนู้นครับพี่น้อง จะมีแต้มที่สามติดบ่จะเป็นแฮตทริกบ่ รุ่นรุ่น <laughs> เมื่อคืนติดไปสองตัวหลังเดียว
นี่แหละมันชนไปข้างในพี่
ฮะ
มันชนไปข้างใน
รอยชนเหรอ ไม่ได้ใส่ใส่ข้างบนนู่น เป็นไงมีบอแต้มที่สาม เงียบ บอเอาเลยพี่น้องบอได้แฮตทริก <laughs> สองแต้มครับหลังนั้น โอ้หลังคุณบอเอาครับพี่น้องมาเอาหลังนี่ นี่ หนูน้อยอีกแล้วครับ โอ้ยแต้มน้อยๆ หลังสุดท้าย บ่เอาเลยครับ อู้มีหอยชนอยู่ขึ้นกับติดหลังนี่แหละครับ
เฮ้ยเรามันชนเลย
อืมอ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานกันครับผม
เอาไปเลี้ยง
มาเบิ่งผลงานกันพี่น้องรอบเช้าครับรอบกู้บ่วง ได้หาตัวครับ ได้ตัวงามๆสองตัวตัวใหญ่แล้วก็นั้นก็เป็นตัวน้อยสามตัวครับ นี่ สุดยอดครับผลงานทั้งหมดก็นี่พี่น้องเอ้ย
ยี่สิบกี่เลย
ยัดกรงยี่สิบ เจ็ด รวมกับอันที่ปล่อยไปตัวหนึ่งเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดตัวครับพี่น้อง
เกือบสามสิบ
แต่ว่านี่ครับโอ้เสียดายมันทับกันตายครับมีแต่ตัวใหญ่นี่มันแน่นครับกรงน้อยโพด อันนี้ก็ได้รอบตอนหัวค่ำนะครับนี่ ตายไปตั้งหลาย <laughs> ตัวนี้บอกใหญ่เลยครับนี่หัวค่ำถือก้อนหมูเลยตัวแรกเลยครับ สุดยอดครับมื้อนี้ ยังหมานเลยครับพี่น้องยี่สิบแปดตัว ปล่อยไปตัวหนึ่งครับตัวน้อย ในถุงนี่หาในตัวในถุงนี่ก็มีอีกนะครับนี่สองตัว
หาที่ใส่หนูไม่มีแล้ว
นี่ครับ สุดยอดครับผมผลงาน นี่ครับบ่วงร้อยหกสิบ <laughs> ร้อยหกสิบหลัง
ในหนูยี่สิบแปดตัว
ครับอันนี้ใส่กับบ่ถือเราถือ สองตัวบ่ สามกระนุนทองขาว แต่ว่ากับตัวใหญ่ครับนี่นี่ถือบ่วงเอ้ยถือกับเล็กตัวนี้นะครับนี่ ตัวบกใหญ่เลย อ่ะสุดยอดครับพี่น้อง คลิปนี้ สุดๆเลยครับหมานบักอย่างครับหมานที่สุดในรอบที่เคยใส่มาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นั้นนะครับผมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ สุดๆโคตรหมาน นี่ครับพี่น้อง เอามาเทลงบ่อร่วมกันนะครับ ทับกันตายกันหลายโตครับผมมีโตใหญ่โตตายอ่ะ เอาไปเฮ็ดกินแล้วครับ นี่แล้วก็เหลือหนูรุ่นๆหลายโตอยู่ครับรุ่นๆกำลังงามๆเลยแล้วก็รุ่นน้อย ปล่อยลงบ่อแล้วครับ หนูมันครับมัน หมัดจุ่มไว้
ขับพ่อกินเป็นโตแล้วเหรอ
เรียบร้อย ว่าโตย่างจนมือ บ่ถือใจ